โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว อย่างเต็ง วันนี้ เราก็จะ มาทำคลิปแจกรหัส เอยกันแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ กดก็จะเข้มเลยนะครับเพราะไอดีนี้ผมมันเป็นไอดีผมสร้างเองกับมือแล้วก็เล่นเองเลยนะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับทำตามกฎกันด้วย อย่างแรกก็คือ ไลค์ ถึง30ไลค์เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วไม่ถึงเลย ก็คนดูครั้งนี้นะครับ ขอ800คน แล้วก็คอมเมนต์ Facebook ทิ้งใต้ล็อกคลิปกันนะครับผมก็เดี๋ยว ไปดู ID กันเลย ก็นะครับผมสำหรับ ID ID ก็น้อยหน่อยครับผมไม่ค่อยว่านะ ฮีโร่31สกิน44อัตราชนะก็สวยอยู่นะครับ ก็53.9ส่วนหมาติดรถนวัดก็มีสกัดนะครับ คะแนนก็เต็มเนาะไม่มีความคิด ก็ มาดูในส่วนของฮีโร่ รู้นี่ผมเดินเพื่อนเก็บไปแล้วนี่เฮ้ยอีนาที ฮีโร่ก็มีสกินคาเฟนี่ นะครับผม มีนะสกินฮีโร่นะครับผม โอ้สกัดปลาหมึกเซฟิล่า ไม่เช่านะไม่เช่านะนี่เอเลนดอร์ เอเลนดอร์มีสกินนี่สกินเนี่ยโบแรด หมารถ เอวิลี่วัวขาดคิว ลิงจารีสกินนี้ ไอลิเดน่า นี่ เป็นเน็ตก็มีสกินแต่ไม่มีตัวลอรี่ อย่างนี้นะครับผมนาฬิกา แล้วก็มีสกินอีกเยอะนะแต่ก็ไม่มีตัวเดี๋ยวเข้าไม่ต้องเข้านะตามก็มีอยู่นะครับผม ก็รู้นี่ดูผมโอนทุ่งเกียวผมจะปั้นมานะครับ ก็รู้ตัวกว่า74นะ รู้รวม69ตกกว่า74ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ก็ กติกาก็อยู่ประมาณต้นคลิปนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคครับผมนะคลิปนี้ ผมต้องลาไปเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย